อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะดิฉันยืนรายงานอยู่ที่กลุ่มปราสาทซอมโบไพกุกจังหวัดกำปงธมค่ะวันนี้นะคะเป็นการเดินธรรมยาตราห้าแผ่นดินวันที่สี่แล้วซึ่งวันนี้นะคะทางคณะพระภิกษุสงฆ์ธรรมยาตราห้าแผ่นดินได้มาทำกิจกรรมทางศาสนาและเรียนรู้ประวัติความเป็นมาลัทธิความเชื่อเราไปชมภาพบรรยากาศกันค่ะ คณะธรรมยาตราห้าแผ่นดินค่ะได้เดินทางมาถึงปราสาทซอมโบไพกุกถือว่าเป็นครั้งประวัติศาสตร์อีกครั้งบนแผ่นดินราชอาณาจักรกัมพูชาที่ได้มีคณะพระสงฆ์มาสวดมนต์ที่ปราสาทซอมโบไพกุกจังหวัดกำปงธมโดยคณะพระสงฆ์ธรรมยาตราห้าแผ่นดินและคณะผู้ติดตามได้ร่วมสวดมนต์ชยมงคลคาถาบทสวดอิติปิโส กิจกรรมที่ปราสาทซอมโบไพกุกคณะธรรมยาตราจะได้เรียนรู้ถึงประวัติศาสตร์ในอีกด้านของราชอาณาจักรกัมพูชาที่มีมากว่าพันปีทั้งลัทธิความเชื่อต่างๆถึงแม้จะแตกต่างกันทางวัฒนธรรมรวมถึงสัจธรรมของสังคมโลก เสียงสวดมนต์ดังกึกก้องภายในอาคารอเนกประสงค์สถาบันเทคโนโลยีกำปงเชอเตียวโดยชาวบ้านได้มารอทำบุญใส่บาตรพระธรรมยาตราห้าแผ่นดินจนแน่นอาคารเรียน ชาวบ้านกำปงเชอเตียวค่ะและนักเรียนต่างนำอาหารข้าวหวานมาร่วมใส่บาตรรวมถึงเงินที่ส่วนใหญ่จะนำมาใส่บาตรด้วยทุกครั้งเนื่องจากมีความสะดวก ทีมข่าวได้มีโอกาสพูดคุยกับชาวบ้านที่นี่ค่ะโดยมีอาจารย์สิงหาผางอาจารย์จากสถาบันเทคโนโลยีกำปงเชอเตียวเป็นล่ามในการพูดคุยซึ่งชาวบ้านต่างบอกว่ารู้สึกดีใจที่ได้มาร่วมทำบุญและเป็นครั้งแรกของชีวิตค่ะที่ได้มีโอกาสใส่บาตรพระธรรมยาตราห้าประเทศ
ไงบ้างที่ได้มาใส่บาตรพระธรรมยาตราจากห้าประเทศ
គាត់សួរពីអារម្មណ៍ថាមានអារម្មណ៍ម៉េចដែរពេលដែលមកដាក់បាតនេះ
មកដាក់បាតនេះសប្បាយរីករាយអបអររំភើបរំភើបក្នុងចិត្ត
ก็มีจิตใจดีมีความสุขมากที่ได้มาทำบุญนี้เป็นเป็นครั้งแรกครับที่ได้มาทำบุญนี้
ชาวกัมพูชาหรือไทยที่เข้าวัดใส่บาตรบ่อยไหม
ក៏សួរថាជាទូជាទូទៅប្រជាជនកម្ពុជាយើងដាក់បាតញយទៅវត្តញយហ៎
ញយញយទៅរាល់សីលធ្វើបុណ្យធំម្ដងម្ដងគោចរបិណ្ឌបាតគេហៅគោចរបិណ្ឌបាតនៅកម្ពុជា
ก็ไปบ่อยปกติก็ไปบ่อยแต่ทำบุญใหญ่ขนาดนี้ก็นานๆทีครับ
ល្ងាចឡើងថ្វាយបង្គំព្រះនមស្ការ
ตอนเย็นก็ทำการนมัสการแล้วก็ทำให้จิตใจดีสงบในการใช้ชีวิตประจำวันครับ
ก่อนที่จะมีการปลูกต้นหน่อศรีมหาโพธิ์นะคะบริเวณหน้าอาคารอเนกประสงค์ได้มีการแสดงรำอวยชัยจากนักศึกษากำปงเชอเตียวเรียกได้ว่าสวยสดงดงามตามวัฒนธรรมกัมพูชาเลยทีเดียวค่ะ ผู้บริหารและนักเรียนสถาบันเทคโนโลยีกำปงเชอเตียวบอกว่ารู้สึกดีใจที่โรงเรียนได้เป็นส่วนหนึ่งในโครงการธรรมยาตราห้าแผ่นดินและเป็นบุญถึงที่สุดที่ได้มีโอกาสสวดมนต์ร่วมตักบาตรคณะพระสงฆ์จากห้าประเทศซึ่งเป็นบุคคลสำคัญของพระพุทธศาสนาที่จะทำให้เกิดความสงบและสันติในพื้นที่แม้ว่าแต่ละประเทศมีความแตกต่างกันแต่ก็สามารถเชื่อมโยงได้ด้วยพุทธศาสนา
อยากมากนะครับที่ที่เรามีพระจากห้าประเทศมาที่นี่ก็รู้สึกเป็นบุญเป็นกุศลอย่างมากครับที่ได้ ถวายการต้อนรับและก็ได้ร่วมทำบุญกับคณะธรรมยาตราในครั้งนี้ด้วยนะครับได้เรียนรู้ถึงวิธีวิธีทำครับวิธีทำและก็การ ใช้ธรรมะเป็น นำทางชีวิตนะครับและก็เป็น เส้นทางสู่ความสงบสุขของของของชาติด้วยนะครับในการใช้ธรรมะนะครับ
It's so really important for Cambodia because it's the first time that in my in my institute was to have this ceremony, and especially it's a great honor for Cambodia also. I think that uh, the monk is so really important for, for our uh, religion, especially if we go to uh, know about as much about Dharma, we can to make our uh, our feeling and our inspire, uh, inspiring is so really like really uh, really peace, like a peace.
หนึ่งในบุคคลที่มีบทบาทตลอดการเดินธรรมยาตราในครั้งนี้นะคะคืออนุศาสนาจารย์ผู้ที่คอยดูแลช่วยเหลือพระสงฆ์เตรียมสถานที่ประกอบพิธีถวายความสะดวกแด่พระสงฆ์และยังเป็นผู้นำประกอบพิธีสงฆ์ต่างๆด้วย หัวหน้าอนุศาสนาจารย์กองทัพบกระบุว่าผู้ที่จะรับหน้าที่นี้ได้ต้องจบมหาวิทยาลัยสงฆ์และจบเปรียญธรรมสี่ประโยคหรือหากไม่จบในสถาบันสงฆ์จะต้องจบเปรียญธรรมเก้าประโยคและทั้งหมดล้วนศึกษาเล่าเรียนหลักธรรมมาอย่างน้อยสิบปีก่อนทำหน้าที่นี้อยู่แล้วซึ่งรู้สึกภูมิใจที่ได้ทำหน้าที่นี้ สำหรับจุดเริ่มต้นของอนุศาสนาจารย์มีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หกค่ะจนถึงปัจจุบันเพื่อกล่อมเกลาจิตใจปลอบประโลมเหล่าทหารศึกและสื่อสารกับครอบครัวของทหาร
สำคัญเลย นะครับเราเป็นชาวพุทธ ผู้บังคับบัญชาอนุมัติออกมาอย่างนี้เราถือว่าเราได้มาทำหน้าที่ของชาวพุทธอันดับแรกอะไรก็ตามที่จะเป็นการเผยแพร่พระพุทธศาสนาจะเริ่มต้นจากพิธีกรรมที่ทำแล้วชาวพุทธได้เห็น ความความเรียบร้อยความสวยงามเป็นไปตามขั้นตอนถ้ามีโอกาสพูดคุยเราก็จะพยายามสื่อสารว่าหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาจริงๆคืออะไร
โดยคณะธรรมยาตรา ห้า แผ่นดินออกเดินทางจากจังหวัดกำปงธมมาถึงกรุงพนมเปญโดยใช้เวลาเดินทางกว่า หก ชั่วโมง ทางคณะพระสงฆ์ได้ปักกลดและจำวัดที่วัดปทุมวดีเป็นเวลาสองคืนค่ะ รายงานชิ้นต่อไปนะคะยังคงอยู่ที่พระอริยสงฆ์ลุ่มน้ำโขงที่ราชอาณาจักรกัมพูชาจะเป็นยังไงไปติดตามจากคุณกัลยาวีค่ะ
สมเด็จพระมหาสุเมธาธิบดีฮวดตาดวชิรปัญโยเกิดที่จังหวัดกำปงสปือประเทศกัมพูชาเมื่ออายุได้ ยี่สิบ ปีบรรพชาเป็นพระภิกษุที่วัดอุณาโลมเพียง สิบห้า วันก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นพระครูสังฆวิชา ท่านเป็นพระผู้มีความโดดเด่นด้านการพัฒนาการศึกษาโดยเฉพาะการได้รับหน้าที่เป็นคณะกรรมการเรียบเรียงพจนานุกรมเขมรและได้รับการแต่งตั้งเป็นพระอธิการบดีเถรสภานอกจากนี้ยังเป็นหนึ่งในทีมแปลคัมภีร์พระพุทธศาสนาพระไตรปิฎกด้วย ท่านยังเป็นจางวางหรือผู้ที่ดำรงตำแหน่งสูงในโรงเรียนภาษาบาลีขั้นสูงและเป็นอธิการบดีของพุทธศึกษาวิทยาลัยแห่งประเทศกัมพูชา จนในที่สุดท่านได้รับการแต่งตั้งเป็นพระมหาสุเมธาบดีพระสังฆราชคณะมหานิกายเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม ซึ่งขณะนั้นท่านมีพระชนมายุได้ เจ็ดสิบแปด ปี ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ซึ่งเป็นช่วงที่ประเทศอยู่ภายใต้การปกครองของกลุ่มเขมรแดงซึ่งมีนโยบายในการปราบปรามการเมืองในฝ่ายตรงข้ามและมีแนวคิดที่จะปราบปรามฝ่ายศาสนาด้วยจึงเป็นข้อสันนิษฐานว่าระหว่างที่สมเด็จพระมหาสุเมธาธิบดีฮวดตาดเดินทางไปกับคณะสงฆ์อย่างจังหวัดกำปงสปือท่านถูกทหารควบคุมตัวไว้และได้มรณภาพลงเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสองซึ่งผลงานทั้งหลายของท่านทำให้ได้รับการยกย่องว่าเป็นนักปราชญ์ที่มีความรู้ทางด้านพระพุทธศาสนาอย่างดีโดยได้สร้างคุณค่าต่อประวัติศาสตร์ของประเทศกัมพูชาอย่างมหาศาล
เพื่อให้คุณผู้ชมนะคะเข้าใจสังคมวัฒนธรรมราชอาณาจักรกัมพูชาให้มากขึ้นคุณกัลยาวีค่ะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักปราสาทซัมโบไพกุกกันค่ะจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานค่ะ
ปราสาทตาวเป็นหนึ่งปราสาทสำคัญของโบราณสถานเก่าแก่กว่า หนึ่งพันสามร้อย ปีในราชธานีอีสานบุระซึ่งตั้งอยู่ในจังหวัดกำปงธมราชอาณาจักรกัมพูชาผู้คนมักเดินทางมาที่นี่เพื่อขอพรให้การงานรุ่งเรือง ปราสาทตาวยังเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจความยิ่งใหญ่และการปกป้องรักษาโบราณสถานโดยมีรูปปั้นสิงโตที่ตั้งตระหง่านหน้าปราสาท เช่นเดียวกับปราสาทเยียนปวนทางทิศใต้สถานที่ประดิษฐานศิวลึงบนฐานโยนีซึ่งถือเป็นสัญลักษณ์ของบิดามารดาเป็นการแสดงความเคารพในศาสนาพราหมณ์ ปราสาททั้งสองแห่งนะคะถือว่าเป็นเพียงส่วนหนึ่งของปราสาทโบราณสถานซอมโบไพกุกเท่านั้นค่ะซึ่งคำว่าซอมโบไพกุกนั้นแปลว่าสถานที่เคารพในป่าใหญ่ค่ะที่นี่เพิ่งถูกค้นพบแล้วก็ทำการศึกษาได้ไม่นานนะคะในเบื้องต้นทราบว่าก่อกำเนิดขึ้นในคริสตศตวรรษที่เจ็ดค่ะกว่าห้าร้อยปีก่อนที่จะมีการกำเนิดของนครวัดนั่นเองค่ะ นักโบราณคดีในหลากหลายประเทศพบว่าบริเวณแห่งนี้มีปราสาทอยู่เกือบสามร้อยแห่งแต่มีส่วนที่เที่ยวชมได้เพียงแปดสิบสี่แห่งนอกจากนี้ยังมีการสันนิษฐานด้วยว่าส่วนที่เห็นเป็นเพียงปลายยอดปราสาทเท่านั้น ขณะที่ชิ้นส่วนของปราสาทที่ถูกค้นพบไปแล้วส่วนหนึ่งถูกนำไปเก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์แต่ยังไม่ได้มีการจัดแสดงอย่างเป็นทางการ
ដែលយើងត្រូវយកទៅរក្សាទុកគឺតោទាំងអស់នេះគឺវាបានចុចផ្ដាច់ជើងទម្លាក់ពីអឺពីពីលើបាទជើងតម្ររបស់វាបាទព្រោះទីតាំងរបស់វានេះមិនមែនយកមកបន្ទប់ទេបាននេះទៅឆ្លាក់ថ្មភ្ជាប់ជាតួតោទាំងអស់ហើយតោនៅប្រាសាទតោនេះគឺយើងបើយើងគិតទៅវាមានតែចំនួនតោតែប្រាំទេហើយដល់ពេលវាវាយទម្លាក់ចេញទៅវាប្រុងដឹកយកទៅលក់ក៏ប៉ុន្តែយកទៅអត់បានគឺតោអស់នេះគឺធ្លាក់កប់នៅដីនេះទាំងអស់បាទធ្លាក់កប់នៅដីពេលនោះយើងមានខាង World Food Program មកជួយនេះគឺយើងធ្វើការសិក្សាត្រួសត្រាយរកទៅឃើញទៅយើងក៏បានឆ្កឹះឡើងវិញហើយយើងរាយការណ៍ទៅឲ្យមន្ទីរវប្បធម៌ដើម្បីឲ្យគាត់ទៅជួយយកទៅថែរក្សាព្រោះពីកាលនោះយើងអត់ទាន់មានសមត្ថភាពការពារបានទេព្រោះថាជនល្មើសវាកំពុងតែមានកម្លាំងខ្លាំងជាងអ្នកការពារដល់ពេលនោះយើងត្រូវបញ្ចេញតោនេះយកទៅដាក់នៅសារមន្ទីរទាំងប្រាំហើយដល់ពេលក្រោយមកទៀតបានយើងនៅក្នុងឆ្នាំមួយពាន់ប្រាំបួនរយកៅសិបប្រាំ កៅសិបប្រាំមួយនេះគឺយើងបានទៅយកមកគូមកដាក់វិញនៅសល់បីនៃនោះគឺទុកដើម្បីឲ្យខាងមន្ទីរគាត់មានបច្ចេកទេសធ្វើការជួសជុលឡើងវិញព្រោះវាធ្លាក់មកវាបាក់បែកទៅដើម្បីធ្វើការជួសជុលបាទ។
ผู้คนรอบซอมโบไพกุกนั้นมีธรรมเนียมปฏิบัติที่สืบทอดกันมาคือก่อนช่วงหน้าฝนในเดือนพฤษภาคมชาวบ้านจะทำพิธีขอพรจากศาลปู่ตาซึ่งอยู่ใกล้กับบันไดหินที่เชื่อว่าเป็นบันไดเชื่อมต่อกับปราสาทซอมโบไพรกุกและสระน้ำสถานที่ส่งน้ำของพระมหากษัตริย์ โดยชาวบ้านจะนำหินไปขูดกับบันไดและนำเศษที่ได้ไปผสมกับน้ำก่อนนำไปแต้มและเจิมที่หน้าผากโดยเฉพาะกับเด็กๆเพื่อเป็นการป้องกันภัยจากภัยธรรมชาติและฟ้าผ่า ปราสาทซอมโบไพกุกถือเป็นต้นกำเนิดและรากฐานอารยธรรมของชาวขแมร์ทั้งทางด้านศาสนาสถาปัตยกรรมและวิถีชีวิตที่นี่จึงถือเป็นสถานที่ที่สำคัญทางประวัติศาสตร์กัมพูชาอย่างมาก โดยรัฐบาลเร่งมือบูรณะและศึกษาค้นคว้าอย่างต่อเนื่องขณะเดียวกันก็ปรับปรุงให้พร้อมต่อการเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์เช่นเดียวกับนครวัดและนครธมสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังระดับโลก
และในวันนี้นะคะทางคณะสงฆ์ธรรมยาตรา ห้า แผ่นดินยังคงอยู่ที่พนมเปญส่วนในวันต่อไปนะคะจะมีกิจกรรมทางศาสนาในพนมเปญกันต่อค่ะ ในครั้งนี้นะคะสำนักพุทธศาสนาแห่งชาติได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของโครงการธรรมยาตรา ห้า แผ่นดินที่ถือว่าเป็นครั้งประวัติศาสตร์ที่จะเชื่อมโยงพุทธศาสนารวมถึงในหลากหลายมิติเข้าด้วยกันให้เป็นหนึ่งค่ะ